กินนมกันอร่อยเลย แย่งนมน้องๆกินกัน เห็นโมโม่แม่ได้กินนมก็เลยเอามาแบ่งพวกเขาบ้างนะคะ กินกันอร่อยอร่อยเลย ผู้ใหญ่ใจดีท่านส่งนมมาให้นะคะกราบขอบคุณท่านมากๆเลยที่ส่งนมมาให้กับเด็กน้อยนะคะโมโม่แม่แล้วก็ก็แบ่งให้พี่โตๆกินด้วยนะคะนี่เดี๋ยวใครอยากกินก็แวะเข้ามากินนะลูก ใครอยากกินก็แวะเข้ามากินนะ เด็กน้อยไม่ให้กินเพราะว่าหนูมีนมแม่หนูแล้วลูกหนูมีนมแม่หนูแล้ว อ่า อ่ากีวีก็กินลูก กีวีก็กินใบใบตาลไม่กินอ่ะลูกโอ้ยไม่ใช่ไผ่ทองพูดผิด ไผ่ทองไม่กินอ่ะลูกใบตาลอยู่ไหนใบตาลอยู่ข้างนอกไผ่ทองไม่กินเหรอคะ อ่ากินกับพี่กีวีลูกกินซะไผ่ทองกินนะ ไผ่ทองไม่ค่อยกินอะไรเท่าไหร่กินน้อยๆเขากินนิดเดียว สามสายกินนะลูกสามสาย กินซะนะ เอ้ามีขู่กัน กินนมกัน เด็กน้อยน่ารักจังเลยมูมูมีมี่ น่ารักจังเลยลูก ฮะ แต่ละวันไม่ใช่ง่ายเลยนะคะเลี้ยงแมวเป็นร้อยเนี่ยไม่ใช่ง่ายเลยนะ แต่ละวันนี่คือเดินแบบ แทบจะไม่มีเวลาว่างเลยนะคะทำงานทั้งวันไหนจะทำงานดูแลน้องๆไหนจะทำงานทำคลิปทำอะไรเงี้ยค่ะคือทำคลิปนี่คือคืองานของเราเลยนะเพราะเราเลี้ยงพวกเขาแล้วเราก็ ทำคลิปเพื่อหารายได้ที่จะ มาให้พวกเขาได้มีอาหารกินกันนะคะ แล้วก็ขายของ ในตะกร้าด้วยนะคะ พยายามลงตะกร้า แอปต่อต่อตะกร้า เพจ Facebook เนี่ยค่ะแม่แกงก็จะจะพยายามหาหาลงให้มันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วก็ไหนจะต้องดูแล แมวแก่แมวป่วยแมวพิการอีกนะคะก็ไม่ใช่ง่าย แต่ก็ ถ้าเรามองให้มีความสุขเราก็มีความสุขที่พวกเขาได้กินกันพวกเขาได้อยู่บ้านที่ปลอดภัยเห็นไหมเนี่ยน่ารักมากเลยเห็นไหมคะอุปุอิปิเลย <laughs> อุ้ยดูขาสั้นๆสิเนี่ยน่ารักมากเลยลูกมูมูมิมี่ น่ารักมากเลยอยู่กับแม่เขา ได้ที่นอนใหม่ใช่ไหมนี่ที่นอนคุณตาคุณยายหมอส่งมาให้ อันชุดใหม่นะคะก็เลยยังไม่เอามาใช้เท่าไหร่ <laughs> ทยอย ทยอยมาใช้น้อยๆแล้วก็ให้ของเก่าขาดให้หมดก่อน ให้พังมากกว่านี้ก่อนนะคะถึงจะเปลี่ยนของใหม่มาเพราะว่า ทุกอย่างก็ซื้อมาด้วยเงินแล้วก็ เอ่อค่อนข้างจะหายากด้วยนะคะคุณตาคุณยายหมอเนี่ยไปหาตามห้างตามอะไรก็ไม่มีนะคะเพราะว่าของมันมีมีน้อยประมาณนี้นะคะ ท่านก็พยายามหามาให้จนได้นะคะแล้วก็ได้ มาปูให้กับ หนูๆทั้งหลายได้นอนกันช่วงหน้าหนาวแต่ตอนนี้ก็เอาของเก่าของเก่าปูไปก่อน เป็นบางจุดนะคะของเก่านะแต่ว่าของใหม่นี้อ่า ให้ให้ให้เฉพาะห้องนี้ก่อน <laughs> ห้องอื่นก็พอใช้ของเก่าได้ ห้องนี้พอดีพอดีเมื่อเช้านี่น้ำมันไหลใส่โอ้น่ารักจังเลยลูกมูมูดูมูมูทำ มูมูทำดูดูน่ารักมากเลยโอ้ มูมูเหรอคะ มูมูคนสวยเหรอคะ เอ้ยเอ็นดูจังเลยลูกเอ็นดูมากเลยดูเขาน่ารักน่าชังมากๆเลยนะคะทุกคนนี่นี่นี่ นี่ตาเท่ากันแล้วนะตาสองข้างเท่ากันแล้วนะเพียงแต่ว่าตาข้างหนึ่งดำนะคะเลยมองไม่ค่อยชัดนะ มูมูมีมี่กินอาหารก็เก่ง กินอาหารก็เป็น เมื่อวานนี้พาพิเศษไปหาหมอก็แวะซื้ออาหารเปียกมาให้แมวน้อยด้วยนะคะ พี่แซม พี่แซมอยู่นู่นพี่แซม อ่ะ หนีหนีจากนมกันหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้เอาไปให้บ้านโรตีกินกันนะคะนมกินไหม แต่เวลาแต่ก่อนนี่ช่วงแรกๆเนี่ยแม่เกียงก็วางแล้วเขาไม่กินกันนะคะก็เลยไม่ได้วางอีก อันนี้ก็เดี๋ยวก็คงหมดแหละเดี๋ยวก็มากินกันหมด อืมกินกันใหญ่เลย กินกันอร่อยเลยเหรอลูกฮะ ฮะ อ๋อกินกันนะคะวันนี้ไปทำวัคซีนมา หนูหนูตระกูลขวัญนะคะทำวัคซีนมานะคะ ยังไม่มีใครช่วยค่าทำวัคซีนพวกหนูเลย ไม่ <laughs> มีใครช่วยพวกหนูเลยเหรอ พ่อแม่ไม่มีใครช่วยพวกหนูเลยเหรอคะ พวกหนูทำวัคซีนมานะคะ แล้วก็โมโม่เมเม่ด้วยนะคะ อ่ะกินซะลูกกินซะนะ อืมกินอิ่มกันแล้วนอนซะนะ เดี๋ยวแม่ต้องไปดูวิเศษต่อ ไปให้ข้าวข้าวใหม่ข้าวสวยแล้วก็โมโม่เมเม่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ทีนี้ของวิเศษนะกินนมกันนะลูกนะ อ่าสมชายกินนมใหญ่เลย ใครลูกอ๋ออ๋ออยู่ข้างบนเดี๋ยวลงมาลูกลงมา จ้าเอ๋ ใบบุญจ๋า จับจับลูกจับจับอืมข้าวเหนียวข้าวปั้น ดูลุงปุ้น ลุงปุ้นครับ เดี๋ยวนี้อยู่ห้องข้างนอกอย่างเดียวเลยใช่ไหมไม่เข้าข้างในแล้วใช่ไหม เข้าไปแล้วก็วิ่งออกมาเหมือนเดิม อยู่ข้างนอกแล้วลุงปุ้น ลุงปุ้นกินข้าวกินนมกินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวสุกก็เหมือนกัน ข้าวสุกครับ น้ำข้าว จ๋าจ๋าลูกจ๋าจ๋า น้องหมาที่แม่เกียงปั๊มหัวใจคืนมานะคะ น้องหมาที่สำลักข้าวนะคะ ปั๊มหัวใจคืนมา ตัวที่ใส่ปลอกคอนะคะ เจ้ามะนาว ชื่อเดิมก็ชื่อหนึ่งสองสามเปลี่ยนชื่อเป็นมะนาว มะนาวมะพร้าวแล้วก็มะกรูดนะคะ กินข้าวต้องแยกให้กินนะ นี่สิงหา สิงหาให้กินห่างเพื่อน แล้วก็ต้องยืนเฝ้าด้วยนะคะ ให้กินห่างกัน เดี๋ยวกัดน้องอีก ต้องยืนเฝ้าจนกว่าเขาจะอิ่มนะคะ น้องหมาคอกวัว พระอาทิตย์กำลังตกดิน บ้านแม่เกียงอยู่ตรงนู้น บรรยากาศเขากำลังเกี่ยวข้าว ตากข้าวเต็มเลย หมามีเจ้าของทำไมต้องเอาข้าวมาให้กินนะคะ ก็เพราะว่าอยากให้เขากินอาหารแบบว่าไม่ปรุงรสนะคะ ตอนเช้าเขาก็กินกับเจ้าของเขานั่นแหละ แต่เป็นอาหารที่แบบว่าของคนกินเหลือแล้วปรุงรสแม่เกียงก็สงสาร เพราะว่าไหนๆเราก็ทำอาหารให้หมาเราอยู่แล้วนะคะ ก็แบ่งมาให้เขาสักหน่อยจะเป็นไรไปใช่ไหม ก็เลยแบ่งแบบไม่ปรุงรสนะคะ ตอนเย็นเฉพาะมาให้เฉพาะตอนเย็นนะคะ มาทั้งเช้าทั้งเย็นไม่ไหว งานแม่เกียงค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยแต่ละวันนะคะ ให้กินเฉพาะตอนเย็น กินกันให้อิ่ม เจ้าสิงหา แยกห่างกันเลย นี่ตัวที่ตัวที่ปั๊มหัวใจขึ้นมาใส่ปลอกคอกลัวหลง <laughs> เลยเลยเลยซื้อปลอกคอมาให้ เพราะหลังอานเหมือนกันเห็นไหมคะเนี่ยหลังอานเหมือนกัน แต่เขาจะตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะ เจ้ามะนาวเนี่ย ตัวจะใหญ่กว่าเพื่อนเลย อ่าแล้วให้พี่เขากินด้วยลูกให้พี่เขากินด้วย พี่มาแล้ว หมาบ้านอื่นนะคะ เขารู้ว่าตรงนี้มีข้าวกินเขาก็มาให้พี่เขากินด้วยลูกให้พี่เขากินด้วยเออกินด้วยกันนะพวกหนูอิ่มกันแล้วลูก ให้พี่ก็กินด้วยแบ่งกันกินนะลูกนะ อืมไม่หวงไม่หวงของแบ่งกันกิน